บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า พันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ประจำวันอังคารที่สิบเดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อเกราะป้องกันจากสวรรค์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเนหมีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบแปดนะครับ พระธรรมเนหมีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่เมื่อสันบาลัตและโทบิอา กับชาวอาหรับและคนอัมโมนและชาวอัสโดด ได้ยินว่าการซ่อมแซมกำแพงเยรูซาเล็มนั้นกำลังคืบหน้าต่อไป และกำลังปิดช่องโหว่ต่างๆเขาทั้งหลายก็โกรธมาก และเขาก็ปองร้ายกันจะมาสู้รบกับเยรูซาเล็มและก่อการโกลาหลขึ้นในนั้น แต่เราทั้งหลายได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าของเรา และวางยามป้องกันเขาทั้งหลายทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ยูดาห์กล่าวว่า เรี่ยวแรงของคนที่ขนของก็กำลังทรุดลง และมีสิ่งปรักหักพังมากเราไม่สามารถซ่อมกำแพงได้ และศัตรูของเรากล่าวว่า เขาจะไม่รู้ไม่เห็นจนกว่าเราจะเข้ามาท่ามกลางเขาและฆ่าเขากับยับยั้งงานของเขา เมื่อพวกยิวที่อยู่ใกล้เขาทั้งหลายมาก็ได้บอกเราตั้งสิบครั้งว่า เขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้เราจากที่อยู่ของเขาทุกแห่ง ข้าพเจ้าจึงตั้งประชาชนไว้ในส่วนที่ต่ำที่สุดข้างหลังกำแพง ในที่ช่องโหว่ตามตระกูลของเขาโดยมีดาบหอกและคันธนู ข้าพเจ้ามองดูแล้วลุกขึ้นพูดกับขุนนาง และเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย กับคนนอกนั้นว่า อย่ากลัวเขาเลย จงระลึกถึงพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงกลัวและต่อสู้เพื่อพี่น้องของท่าน บุตรชายบุตรหญิงของท่านภรรยาและเรือนของท่าน อยู่มาเมื่อศัตรูของเราได้ยินว่าเราทราบเรื่องแล้วและพระเจ้าได้ทรงทำลายแผนงานของเขาเราต่างก็มายังกำแพงที่งานของตนทุกคน ตั้งแต่วันนั้นมาผู้รับใช้ของข้าพเจ้าครึ่งหนึ่งทำการก่อสร้าง อีกครึ่งหนึ่งถือหอกโล่คันธนูและเสื้อเกราะ บรรดาประมุขทั้งหลายหนุนหลังพวกยูดาห์ผู้ที่ก่อสร้างกำแพงและบรรดาผู้ที่ขนของก็ยกของขึ้นทุกคนมือหนึ่งทำงานอีกมือหนึ่งถืออาวุธไว้ผู้ก่อสร้างทุกคนมีดาบคาดอยู่ที่สี่ข้างขณะที่เขาสร้างชายที่เป่าเขาสัตว์อยู่ข้างข้าพเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เนหะมีบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงข้อสิบแปดนะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้หัวข้อเกราะป้องกันจากสวรรค์ คุณผู้ฟังครับคนงานชาวอิสราเอลสร้างกำแพงรอบกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ภายใต้การนำของเนหะมี นะครับแต่เมื่อเก็บเสร็จไปครึ่งหนึ่งนะครับพวกเขาก็รู้มาว่าศัตรูวางแผนจะโจมตีข่าวนี้ได้บั่นทอนกำลังใจคนงานที่เหนื่อยล้า คุณผู้ฟังครับ เนหะมีทำบางอย่าง อย่างแรกนะครับท่านอธิษฐานและตั้งเวรยามจำนวนมากตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆจากนั้นท่านติดอาวุธคนงาน นะครับ จากพระธรรมเนหะมีบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดได้กล่าวว่าบรรดาผู้ที่ขนของก็ ยกของขึ้นทุกคนมือหนึ่งทำงานอีกมือหนึ่งถืออาวุธไว้ ผู้ก่อสร้างทุกคนมีดาบคาดอยู่ที่สี่ข้างขณะที่เขาสร้าง คุณผู้ฟังครับเราที่กำลังสร้างแผ่นดินของพระเจ้าก็ต้องติดอาวุธต้านศัตรูฝ่ายวิญญาณคือซาตานนะครับเครื่องป้องกันของเราคือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า นะครับการท่องจำและใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์จะทำให้เราต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ นะครับถ้าเราคิดว่าการทำงานเพื่อพระเจ้าไม่สำคัญเราต้องกลับไปดูพระสัญญาที่ว่าสิ่งที่เราทำเพื่อพระเยซูนั้น จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ นะครับหากกลัวว่าเราทำบาปมากเกินกว่าที่พระเจ้าจะใช้ได้ คุณผู้ฟังครับต้องจำไว้ว่าเราได้รับการอภัยแล้วโดยฤทธิเดชแห่งพระโลหิตของพระเยซู และถ้าเรากลัวว่าจะล้มเหลวในการรับใช้เราก็ควรระลึกถึงคำที่พระเยซูตรัสว่า เราจะเกิดผลเมื่อเราติดสนิทกับพระองค์ คุณผู้ฟังครับพระวจนะของพระเจ้าคือเกราะป้องกันจากสวรรค์ พระเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคัมภีร์ข้าพระองค์เชื่อว่าพระวจนะของพระองค์เป็นจริงและมีชีวิตขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ไม่ลืมพระวจนะ เมื่อข้าพระองค์กังวลหรือกลัว เมื่อต้องการการหนุนใจหรือแรงบันดาลใจ พันธกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรใจสมานสมุทรสงคราม ขอเชิญเพื่อนพี่น้องสมาชิกมานาประจำวันทุกท่านทั้งที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลที่มีหัวใจเดียวกันมารวมพลังพบปะสังสรรค์เสริมสร้างและสามัคคีธรรมในงานมานาสัญจรจังหวัดสมุทรสงครามพบกับเหล่าทีมงานพันธกิจมานาประจำวันที่ตั้งใจยกขบวนมาเพื่อพบปะเพื่อนๆสมาชิกโดยเฉพาะพร้อมนำพระพรมากมายมาแบ่งปันความผูกพันที่มากกว่าคำว่าสมาชิกความใกล้ชิดสนิทดังครอบครัวเดียวกันไม่ควรพลาดโอกาสดีๆที่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะเจอกันอีกครั้งงานมานาสัญจรจังหวัดสมุทรสงครามจัดที่คริสตจักรใจสมานสมุทรสงครามวันเสาร์ที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมปีคศสองพันสิบหกนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสนใจเข้าร่วมงานหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ถ้าไม่ได้เจอกันในงานครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีที่จะได้เจอกันแล้วพบกันนะครับมานาสัญจรจังหวัดสมุทรสงคราม คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับมีข้อสงสัยบางประการก็สามารถติดต่อมายังทีมงานได้นะครับรวมถึงสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันหรือต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปใช้เพื่อเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆก็แจ้งความประสงค์ความต้องการกันเข้ามาได้และทั้งหมดนี้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า พระวจนะคือเกราะจากสวรรค์ป้องกันการจู่โจมของมารและทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จงเข้มแข็งในองค์พระเจ้า และอานุภาพของพระองค์ จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์ เพื่อต่อสู้กับมาร จงยืนหยัด เอาความจริง คาดเอวไว้ทุกวัน เอาความชอบธรรมเป็นเกราะป้องกัน ป้องกันที่อก ความพรั่งพร้อมในก การประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข นำมาสวมเป็นรองเท้า ออกไปบอกข่าวดี เอาความเชื่อ มาเป็นโล่ เพื่อดับลูกศรเพลิง เอาความรอดเป็นหมวกเหล็ก เพื่อป้องกันศีรษะ จงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะ จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกวันทุกเวลา เพราะเหตุนี้จงเฝ้าระวัง ด้วยความภาคเพียร อธิษฐานและวิงวอนเพื่อทุกทุกคน จงเข้มแข็ง ในองค์พระเจ้า และอานุภาพของพระองค์ จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์ เพื่อต่อสู้กับมาร ลาลาลา ลาลาลา ลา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  จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร ลาลาลา ลาลาลา ลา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  จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร จงสวมชุด ยุทธภัณฑ์เพื่อต่อสู้กับมาร